English on tour.
ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X.
English on tour วันนี้นะคะ มินจะต้องฝึกพี่นีน่าต่อยมวยไทยให้ได้เลยค่ะ
น้องมิ้นคะไหนบอกว่าชวนพี่นีน่ามาฝึกมวยไทยทำไมต้องมากระโดดเชือกแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกันล่ะคะน้องมิ้น
ก็จะได้ออกกำลังกายให้ครบทุกส่วนไงคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยการกระโดดเชือกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
การกระโดดเชือกเขาเรียกว่า skipping ไหนลองพูดพร้อมๆกันนะ 1 2 3 skipping
Skipping อ้าวพี่นีน่า
I'm so exhausted. Can I take a break? พี่นาเหนื่อยมากค่ะน้องมิ้นขอพักหน่อยนะคะ
คำว่า exhausted เนี่ยแปลว่าเหนื่อยค่ะ ขอยาดมหน่อยค่ะ